Your tower has been destroyed.
ยิงหน่อย
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ยิงหน่อย
Double kill.
ระวังมันโดด สร้างโล่ให้แล้ว
An enemy has been defeated.
โอเค หลังเข่า เข้าไผล่ะ เข้าเมด ยิงเลยไหว
Has destroyed a tower.
สวย
Enemy has been
สวัสดีครับ อยู่กับผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นปลาหมึกโรมมิ่งนะครับ รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ ตีไก่กว่าเก่าหรือเปล่าเนี่ย เรียนว่าอ่านภาษาไทยอะ เล่น เอามันให้ตายเพื่อน สวยเปิดบัตร เคลียร์ล่างเคลียร์ล่าง อื้อ กันยิ่งจังเลยวะ ตาย ตาย โอ้ยบ่เวลสี่นะ มันก็ขิงยิงกันแต่วะ เล่นดิ เนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมยิงกับบ่สน
An enemy has been defeated.
โอ้ เขามาปิดหมดเลยเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Has been defeated.
สวย
กำลังถูกโจมตี รวมตัว รวมตัว
ไอโอน่าจะยังบ่กลับดิ เอามัน กลับก่อนละบ่ไหวแล้วเจ็บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี An ally has been defeated.
เอามัน ยิงมัน สวย ยิงยิงยิง ยิงเนี่ย ยิงเนี่ย ยิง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  โอ้ย แทงป้อมให้เกือบตาย ยิงป้อมนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิงคนเฉยก็ติ๊กบอกวะสวนดิอืมกดอันตีทันวะแล้วผมจะสวนเดี๋ยวผมจะสวนที่วมาโอ้ยแต่เล่นได้นะเนี่ยก็แบบเกรียนจัดเลยบ่อยากกลับบ้านเลยไกลอาครับสิ่งที่สองอืมอยากได้เลือดดิเฮ้ยขอเอาเลยมังกรขึ้นบ้านเลยมะป้อมนะป้อมก่อนเด้อจังตามมาตามมาหน่อยสวยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงเลย <laughs> ดับเบิลคิวเซยมาได้มาสองนะแต่ว่าแครี่ตายเฮ้ยบ่คุ้มเลยช่วยได้บ่เนี่ยเฮ้ยช่วยได้เสยอืมเขาว่าแถมลิเลียนา
Enemy has been defeated.
คลิกเนี่ยแม่นแล้วคลิกเนี่ยเอาป้อมครับยอมเสียอันตีเลยอยากได้ป้อมกลางแรงโอ้แล้วมูราดบ่ตีป้อมเลยจังเลยโอ้ยเซาร่วมงานกันเลยมูราดเราเซาร่วมงานกับมูราดเลยครับเราอุตส่าห์เปิดอันติบ่ตีป้อมให้อีมันรอดนะเดินเดี๋ยวก็ตายบักด้วง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว
กลางดีกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้เสียฟิกเลยยิงหน่อย ยิงเลย ระวังมันโดด สร้างโล่ให้แล้ว โอเค หลังเข่า เข่าไผล่ะ เข้าเมด ยิงเลยไหว สวย กลางได้
ถูกส่งออกไปแล้ว
มันเกิด ถอยก่อน ถอยก่อน เอาข้องไป ชั่วดี
โจมตี Dark Slayer
ฟ้าโดดมูลาตัวนี้ โอ้ยแหลกเสย โซนให้เพื่อนๆกัน <laughs> อย่างน้อยก็โซน หนึ่ง หนึ่งวิก็แม่นเนาะโซนเนาะ อยู่แถวนี้แหล้วว่าแล้ว โดดใส่เลยนะ บ่สนว่าลูกไผ ได้บัฟฟ้าด้วย มาดันเลนหยังคนเดียววะ ทำดิ โอ้ย ล่มเอาหาตัวมันตัวเดียว เกินเลเวลอันนี้วะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มีคนร้อยบาท บนหน้าเล่นจัด มาเลย บนเดือดกันแล้ว บุ่ม บุ่ม ตีธรรมดา เฮ้ย กูแม่นเป็นจั่งใดเนี่ย กลับมาสตันเลย เรียบร้อย ไหลรัวๆเลย น่าจะจบแหละ เอามันดิคิกแน็ก แก้แค้นมันดิ ดิ เอ้ย จะตายไม่ไปตีป้อม <laughs> แทงแทงแทงป้อมแต่ทีแรกอะ ไม่มีไปตีป้อมเลย ยืนเล่นกันอยู่แต่ละคน ประมาณนี้ครับ บักเคสโรมมิ่งนะ เล่นง่ายๆครับ เกมนำเนาะ ยิ่งยืนเนี่ยแค่นี้ยิ่งแบบชิวๆนะ แท่งแบบเล่นง่ายๆครับตัวเนี้ย ฆ่าห้าครับ ตายหนึ่ง ยัดทิศไปหานะครับ โอ้ ท่านี้ได้เหรียญทุกคนเลยวะ ดีด ออกของกับประมาณนี้นะครับ รับดาเมจไปเจ็ดหมื่นแปดครับ ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับ เจอกันครับ เจอกัน ให้เพื่อนเขาไปเรียนเนี่ย